สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางครับ สวัสดี FC หมอหลอกหมอลำนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องยูทูบของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับ มื้อนี้บ่าวโรจน์อยากจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งวิธีการตัดหญ้านะครับ วิธีการกำจัดวัชพืชของบ่าวโรจน์ เพราะว่าสวนยางบ่าวโรจน์เนี่ย ปีนี้ฮกแน่จักหน่อยหนึ่ง รกนะครับ ฮกแน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เลยใช้วิธีการตัดหญ้าด้วยรถแทรกเตอร์นะครับ ว่าเพิ่นสิกำจัดวัชพืชในสวนยางของบ่าวโรจน์แบบใด แต่ก่อนอื่นก่อนที่ไปชม เดี๋ยวบ่าวโรจน์ขอฝากช่องนะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโรจน์ด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวไปชมวิธีการปราบวัชพืชของบ่าวโรจน์นะครับ ในสวนยาง ไปเบิ่งกันครับ ตัดแล้วเด้อครับ บาดนี้บ่าวโรจน์เอารถไถใหญ่นะครับ มาตัดหญ้าสวนยางนะครับ เนื่องจากบ่าวโรจน์บ่ใช้สารเคมี ก็สิใช้วิธีการตัด อาจจะใช้เครื่องทุ่นแรงแหน่จักหน่อย ก็คือใช้รถครับ ใช้รถคันใหญ่เลยครับ แทรกเตอร์ แทรกเตอร์นะครับ แปนเอิดเติดไปเลยครับ ฮกปานใดก็บ่อยู่ครับ คือกัน แปนเอิดเติดครับพี่น้องครับ อันนี้คือสไตล์ของบ่าวโรจน์ครับ คือสิบ่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับ เนี่ย คันมันฮกคักๆ ก็สิใช้รถแทรกเตอร์นี่แหละครับ บ่แม่นเครื่องตัดครับ แต่ว่าใช้รถแทรกเตอร์ดันหญ้าออกเลยครับ นี่แหละครับ ลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้ เกลี้ยงดีกว่าตัดอีก <laughs> เกลี้ยงดีกว่าตัดหญ้าอีกครับ อันนี้คือสไตล์ของบ่าวโรจน์นะครับเนาะ ถ้าสวนยางฮกก็สิใช้วิธีนี้ ก็บ่รู้ว่าเทคนิคของชาวสวนยางคนอื่นสิเป็นจั่งใด แต่ว่าสำหรับบ่าวโรจน์ก็ใช้จั่งซี้ทุกปี สารเคมีจะบ่มีเลยนะครับ ในสวนยางบ่าวโรจน์ สังเกตดินนะครับ จะมีไส้เดือน ไส้เดือนนี่จะมีเยอะเลยนะครับ นี่แหละครับ วิธีการของบ่าวโรจน์ กะบ่รู้ว่าเพื่อนๆ ชาวสวนยางคนอื่นจะเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับบ่าวโรจน์นี่คือวิธีการปราบหญ้านะครับ เนี่ย เราพอฝนมาหลายๆ จักหน้อยหนึ่งนะครับ บ่าวโรจน์ก็สิหว่านปุ๋ยแล้วละครับบัดนี้ จะเอาปุ๋ยลงแล้วนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นบางปีครับ บางปีก็ใส่ยาร่า บางปีก็ใส่บางยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ สำหรับปริมาณน้ำยางก็ออก อันนี้มีดที่ 2 นะครับ ต้นเล็กครับ มีดที่ 2 นี่มีดที่ 2 นะครับ คืนนี้เป็นมีดที่ 3 เดี๋ยวเรามาตามติดการตัดหญ้าของบ่าวโรจน์ต่อครับ เอาครับ มาสำรวจเบิ่งมาเนี่ยว่า หลังจากที่ทำการเอารถไถเข้ามาดันหญ้าออกนะครับ สิเป็นแนวใด ดันหญ้านะครับ ใช้คำว่าดันหญ้า เพราะว่าบ่ได้ตัดนะครับ ลักษณะสิเป็นจั่งซี้ แปนไปเบิดแล้วบัดนี้ครับ พู้นแปนไปฮอดท้ายไฮ่พู้นละครับ ใช้เวลายางบ่าวโรจน์ทั้งหมด ตีไป 9 ไร่เนาะครับเนาะ ใช้เวลาประมาณในการดันหญ้า ก็จะอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ทั้งหมด 8 ล็อก ระยะทาง 200 เมตร ความยาวล็อกละ 200 เมตร ความกว้างก็ประมาณ 7 เมตร ไม่ใช่ 8 เมตรนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการดันหญ้า แปนเอิดเติดครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ใช้วิธีการแบบบ่าวโรจน์ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเนาะ น้ำมันก็บ่ได้เปลืองปานใด นี่แหละครับ วิธีปราบศัตรู ไม่ใช่ วิธีปราบวัชพืชของบ่าวโรจน์ไม่มีสารเคมี 100% นะครับ ข้างหน้าที่เห็นเป็นพุ่มอยู่นั่นก็ต้นไผ่นะครับเด้อ แปนเอิดเติดแล้วบัดนี้ ไม่มียาสารเคมีในการปราบวัชพืช 100% นะครับ สำหรับบ่าวโรจน์ ใช้วิธีการอย่างนี้แหละครับ ก็คือตัดเอา แล้วก็ปีนี้หญ้ามันฮกแน่ก็เลยใช้รถไถนะครับ รถแทรกเตอร์ใหญ่นะครับ มาดันหญ้า แปนเอิดเติดครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ แทรกเตอร์มาแล้วครับ คูโบต้านะครับ กี่แรงเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ กันนะครับ รถบ่คันใหญ่หรอกครับ แต่ว่าก็สามารถ บ่ถึงรากยางแน่นอนครับ รากยางไม่ตายหลายล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึงรากยางครับ ยกผ่านหน้าเนี่ย ลงบ่หลายครับ ประมาณแตะดินนะครับ แล้วก็ดันไปเรื่อยๆ นะครับ รถแทรกเตอร์ที่ใช้ก็คือนี่แหละครับ ประมาณ เอาจากแรงก็เรานึงนะลืม บ่แม่นรถแทรกเตอร์ใหญ่นะครับ บ่แม่นรถไถใหญ่ กลางๆ ครับ รุ่นกลางๆ นะครับ โอ้โห โปนี่คือได้หลายแต่ อันนี้มีดที่สองนะครับ มีดที่สองต้นเดียว นะครับ มีต้นเดียวนี่แหละครับ มีดที่สองได้เยอะ นี่แหละครับวิธีการปราบ หญ้าของ สวนยางพาราบ่าวโรจน์ถ้ามันรกหลายๆบ่าวโรจน์ก็จะใช้วิธีนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่สิบ่ใช้สารเคมีนะครับบ่อยากให้ มันแปลน โดยสารเคมีครับ ต้องการที่จะทำให้มันโล่ง ด้วยวิธีนี้นะครับ อันนี้คือสวนกล้วยบ่าวโรจน์นะครับ เต็มหมดแล้วครับในสวนยาง นี่แหละครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะบ่าวโรจน์คือปล่อยให้ยางบ่าวโรจน์หกแท้ บ่าวโรจน์สิปล่อยให้มันหกก่อนนะครับ ถ้ามันหกเต็มที่ หญ้าหลายๆเนี่ยต้องการให้มันอุ้มดินอุ้มน้ำในดินไว้หลายๆนะครับ บ่าวโรจน์กรีดยางตลอดปีเลยด้วยครับบ่ได้พักเลยนะ บ่าวโรจน์ขอบอกไปก่อนนะครับว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้พักนะครับบ่าวโรจน์กรีดทั้งปี มีน้ำยางตลอดทั้งปีนะครับ วิธีการบ่าวโรจน์เนี่ย ก็คือจังซี่แหละครับ ก็คือ หญ้าเนี่ย ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ หญ้าเนี่ยบ่าวโรจน์สิบ่ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชในสวนยาง บ่าวโรจน์จะใช้วิธีนี้แหละครับถ้ามันรกมากๆก็จะใช้รถเข้าเลย มันก็จะแปลนแบบนี้แหละครับโล่งอย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับมองไปทางไหนก็โล่งไปหมดแล้วครับ ก่อนหน้านี้วันเดียวเนี่ยบ่าวโรจน์เคยทำคลิปเนี่ย มันสิรกเบิดแต่ตอนนี้โล่งไปหมดแล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ได้อีกประมาณเป็นเดือนนะครับเดือน2เดือนนะครับหรือไม่ก็อาจจะหลังฝนไปแล้วนะฮะ เลยหน้าฝนไปด้วยซ้ำนะครับ บ่าวโรจน์ก็จะค่อยเอารถเข้าใหม่อีกนะครับก็จะทำอย่างนี้ตลอดทั้งปีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวหน้าฝนมาก็จะ ใส่ปุ๋ยแล้วครับบัดนี้ บ่าวโรจน์กรีดทั้งปีนะครับเพื่อนๆแต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะมีนะครับเนาะแต่อันนี้คือสไตล์บ่าวโรจน์ทำยางพารานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากบรรยากาศในการกำจัดวัชพืชในสวนยางของบ่าวโรจน์ไว้เพียงเท่านี้สกอนนะครับไว้โอกาสหน้าสินำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสวนยาง ว่าจะเป็นการปลูกพืชแซมสวนยาง ไม่ว่าจะเป็นการ ตัดหญ้าด้วยวิธีการ ใช้รถไถรถแทรกเตอร์เข้ามา ในไร่ หรือวิธีการต่างๆ บ่าวโรจน์ก็สิทยอยนำมา แบ่งปันนะครับถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันนะครับเนาะ บ่แม่นเป็นการนำเสนอบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการแบ่งปัน ผู้ลางคนก็บ่ได้เฮ็ดคือบ่าวโรจน์เนาะครับเนาะ ฉะนั้นบ่ว่ากัน ฉะนั้นบ่าวโรจน์ก็มีหยังที่คิดว่ามันเกิดประโยชน์ก็สิเอามาแบ่งกันจั่งซี้แหละครับ แบ่งปันกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นี่นะครับเด้อ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับเนาะ ไว้ชมคลิปอื่นๆ ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขออำลาพาจากไปก่อน ขอให้ทุกๆ ท่านปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆ นะครับ สวัสดีครับ